ถอดประกอบครัชเครื่องตัดหญ้า เราจะมีวิธีในการถอดและประกอบใส่อย่างไร ไปชมกันเลยครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมดอนสาระช่างเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะทำการถอดเปลี่ยนผ้าคลัชเครื่องตัดหญ้ายี่ห้อ Honda นะครับ ก็เลยถือโอกาสตรงนี้เนี่ยจะมาแบ่งปันความรู้วิธีการถอดเปลี่ยนผ้าคลัชเครื่องตัดหญ้านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกของเรานะครับ ให้ให้ทุกท่านเนี่ยทำการเตรียมชุดหกเหลี่ยมแบบนี้มานะครับ เพื่อที่เราจะทำการถอดน็อตสี่ตัวนี้ออกนะครับ ซึ่งจะต้องใช้หกเหลี่ยมแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการเตรียมชุดหกเหลี่ยมมาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลายออกได้เลยนะครับ โอเค โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการ หมุนหกเหลี่ยมนะครับ เข้าไปหนึ่งตัวแบบนี้ให้เราทำการหาผ้านะครับ มาลองด้วยเนาะ การเกลียวมันเสียนะครับ จากนั้นนะครับก็เอาด้ามไขควงเนี่ยกระลัดเข้าไปนะครับ อ่า แบบนี้เลยนะครับ ก็จับข้างหนึ่งเนาะ จับข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาบล็อกนะครับ เบอร์ อ่า เบอร์สิบเจ็ดนะครับ ตัวนี้เนาะ เบอร์สิบเจ็ดนะครับ ขันเลยฮะ ครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะยากหน่อยนะครับ ก็หลังจากที่เราคลายน็อต สองตัวนี้ออกนะครับ ด้านในเนี่ยจะมีแหวนรองไว้สองตัวนะครับ ให้ทุกท่านเนี่ยทำการเก็บไว้ให้ดีนะครับ แหวนสองตัวนี้นะครับรองไว้ด้านหน้าแบบนี้นะครับ โอเค หลังจากที่เราถอดออกมาแบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้เราทำการ เอาอันใหม่นะครับ มาใส่แทนเข้าไปได้เลยนะครับ โดยเราจะทำการสังเกตที่ผ้าครัชตรงนี้นะครับ ผ้าครัชเนี่ยเวลามันหมุนนะครับ มันจะทำการหมุนทวนเข็มแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ซื้อมาแล้วนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับ อ่า ตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาในราคา สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ แพงหรือไม่แพงเนี่ยน่าจะขึ้นอยู่กับยี่ห้อด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยเนาะ นี่นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย ให้เราสังเกตที่ ผ้าคลัตช์ตรงนี้กันนิดนึงนะครับ มันจะมีลูกศรนะครับ ชี้บอกตรงนี้นะครับ ใครที่เป็นมือใหม่ไม่เคยถอดเนาะ ให้เราสังเกตที่ลูกศรตรงนี้นะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ จะมีลูกศรชี้บอกตรงนี้นะครับ ให้เราทำการ ใส่ไปแบบนี้นะครับ ตามลูกศรเลยนะครับ ตามลูกศรเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ใส่แหวน แหวนรองตัวในเข้าไปก่อนเนาะ ใส่แหวนรองตัวในเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอทำการ อ่า แหงนแหงนหน้าเครื่องตัดหญ้าขึ้นนะครับ จะได้ทำการประกอบง่ายหน่อยนึงนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเสร็จประกอบกับเหมือนเดิมเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครนะครับที่ต้องการเปลี่ยนผ้าคลัตช์คนเดียวนะครับ ร้านซ่อมอยู่ไกลช่างอยู่ไกลช่างไม่อยู่นะครับ ต้องการเปลี่ยนด้วยตัวเองนะครับ ก็สามารถดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ทำตามได้เลยนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยากเนาะ โอเคนะครับ ใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะฮะ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคครับ แล้วเราเจอกันในคลิปถัดไปครับ